โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทน์หัวใจนางลำพันหำฮียอดสร้างว่าตอนไหลมาพี่แน่สร้างว่าตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่แว่เวิร์นละลมหัวดอกอมน้องสิจมน้ำเสียงหาผู้เมียงมองมักหักคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องว่าตีดอกไอ้ายเข้าใจเจ้าหักนางเรือลูกหลานกำลังพังไม่เดินเรือลูกหลานกำลังพังไม่เดินสาวสำน้อยลำเพลินเอิ้นหาแฟนซ้อน ยังอ่อนความหักละลายเป็นเท้าขึ้นไหมใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยเจ็บปวดไอ้สั้นเสมออ้อยกะกอเจ็บปวดไอ้สั้นเสมออ้อยกะกอย้อนพ่อย้อนแม่บรรดาหัวใจอีหลายังฟองยังแวงสองแก้มก็ยังซึ้งเป็นแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพู ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลมต้องต่อยตีถามแน่พี่ผู้ท่านเคยเห็นจักสิเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจองได้เป็นขอแอนแฟนเบิงจับจองได้เป็นขอแอนแฟนเบิงก็ยังมาใส่ต้องเลิกยามเกินว่านอนเกี่ยวหาซ้อนเกี่ยวหาซ้อนก็ยังอ่อนอ่อแอให้มาแม่มาเด้อมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ไม่รู้สิว่าหัวใจถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละคู่คองไผสิจับสิจองสิมองสิมา อีนางน้อย ใจสมอย ก็ยังว่าได้เนื้อคู่ นกมันก็ยังมีคู่เข้าคู่ละกันคู่ยามเศร้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 เคยพอ สิเป็นผู้จังใดแน่ ใจแยกเกหนทนถอยใจแยกเกหนทนถอยหัวใจสาวสาวน้อยมันมาต่อยบ่เคยถ้าแน่ว่าสิใจหักมาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอผู้บ่เคย นอเห็นจอย
ไหลต่อตีกองน้ำเลยค่ะ คือไหลยาวเลย ใช่ใช่ใช่ ตัดโคด้า รับก่อนรับก่อน
อาจารย์คะ อันนี้มันต้องมีอันนั้นครับมันนั้นบ่
ยืนรอโดนๆเฮ็ดท่านี้บ่ได้ติ เออ อันยืนรอโดนๆเปลี่ยนเฮ็ดท่านี้บ่ได้ติ ปวดแขนแฮง
อันนี้ได้ไหมเดินวนได้ไหมช่วงจังหวะเราดนตรีเดินวน อ่ะแดนเซอร์เดินวนอ่ะเบิร์ดเดินไปเดินตัดเดินวน ใช่ใช่ feel นี้อ่ะเหมือนกันอ่ะแถวสองไป เหมือนกันอ่ะแถวสามดูซิอ่ะได้ไหม สามไป อ่ะที่เหลืออยู่กับที่ ที่เหลือก็อยู่กับที่โอเคไหม อ่ะ ตรงนั้นขาดใครล่ะทำไมมีคนเดียว นั่นไงข้างเธออะ ฮะ ฮาร์ดบีทอยู่ไหนจ้าฮาร์ดบีทอะ กับใครแล้วใครอีก รถไทย รถไทยอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เออ ฉันงง แล้ว ฮะ บีมอยู่ไหน แล้วใครอีก ก็มีบีกับบีมใช่ไหม โอเคอาจารย์ ตามนี้เนาะ พอเขาตีกองน้ำพอเราตีส่งเขาตีกองน้ำเราก็เดินวนแบบนี้แหละ ผู้ชายหายไปแล้วผู้หญิงมาเข้ามา เอิร์นฮักเอิร์นฮักได้อยู่แล้วแดนเซอร์ผู้หญิงทีมผู้หญิงเต้นอยู่แล้วต่อไปเป็นเด้งดึงอาจารย์ ผู้หญิงเข้ามาเด้งดึงอาจารย์เด้งดึงแล้วส่งเข้ารัตนาเลยนะคะรัตนาพรอาจารย์ เชื่อมสองเพลงนี้ต่อกัน
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นลองทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น
ไม่เต้นบอก ไม่เต้นบอก อาจารย์ขอใหม่ อะไรนะ ก็สวนสิได้ยืนทำอะไรกันล่ะถ้าจะทำอะไรก็ทำเลย เออ จบเอิร์นฮักนางเอกน้อยนะอยู่บล็อกไหนกัน เอานะพร้อมนะ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแอบหา บ่พอเจ็บใจหลายเด้คันว่ายังเสนาแต่แค่ตลอดหากบ่เห็นผัดมาพออ้ายมารอให้น้อยอยู่ข้างดิ่งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดิ่งดึงอะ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 ดิ่งดึง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วก็เลยแฝวให้บ่เศร้าเด็กแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงไอ้มีคู่สอนสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจหลายเด้คันว่ายังเสนาแต่แค่ตลอดหากบ่เห็นผัดมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างดิ่งดิ่ง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดิ่งดึงอะดิ่งดึงอะดิ่ง